This is the right place for you. This is the right place for me. This is the right place for dreams. This is the right place to be alive.
เสื้อ A LA CARTE รุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้จะเป็นเสื้อลูกไม้เนื้อนุ่มงานปักนะคะ ชิ้นนี้จะเป็นการ match สีปักขึ้นใหม่หมดเลย สีสวยมาก match กับลายลูกไม้คือเข้ากันมากนะคะ แล้วก็มีเย็บกด trim อันนี้รอบคอก็เย็บเป็น trim ดอกนะคะ แล้วก็ที่ลำตัวก็เดิน trim ลงมาจนสุดชายเสื้อเลย ด้านในจะเป็นซับสีพื้นผ้าชีฟองนะคะ จะเป็นชีฟองเนื้อทรายมีน้ำหนักทิ้งตัว แล้วก็มีแต่งระบายที่ไหล่ซ้ายขวา เข้ามาถึงกลางลำตัวนะคะ ส่วนทรงแขนเขาจะเป็นทรงถ่วง ข้างในมีรั้งถ่วงผ้าลูกไม้ตะข่ายเนื้อนุ่มนะคะ เวลาใส่ก็จะได้ทรงประมาณนี้ ทรงหรูมากใส่ง่าย แล้วก็ที่ขอบแขนก็จะเย็บกดเป็นทิมลูกไม้เหมือนกันให้เข้ากับที่ลำตัวนะคะ แล้วก็ปลายแขนจะแฟร์ออกเพิ่มความหวานให้แบบ ตัวนี้คอใส่สบายมาก เป็นคอปาดต่ำนะคะ ก็จะไม่อึดอัดไม่ร้อน ด้านหลังก็เจาะหยดน้ำกระดุมหุ้ม1เม็ดนะคะ แล้วก็เดินทริมลูกไม้เหมือนด้านหน้าเลย มา2สีนะคะ รุ่นนี้จะมีสีเบจแล้วก็สีเขียวนะคะ สีเขียวก็ปัก งานปักก็เด่นเหมือนกัน ปักสวยมาก สีเขียวสวยมากนะคะ แมทกับซิ่นอะไรเงี้ยคือสวยเลย มี2สีนะคะ สีจริงจะอยู่ประมาณนี้ คือสีเบจก็จะแบบเบจกำลังดี ไม่น้ำตาลเข้ม แล้วก็ไม่ใช่สีครีมนะคะ มีทั้งหมด6ไซส์ S ถึง 3X เหมือนเดิม แล้วก็มา2สีนะคะ
This is the right place for you. This is the right place for me. This is the right place for dreams. This is the right place to be alive, to be free, to live a dream, to feel that you're real.